สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป เกี่ยวกับภัยร้ายภัยร้ายใกล้ตัวนะครับในหัวข้อว่าต่อไปเราจะเจอคน เป็นมะเร็ง โรคมะเร็งมากขึ้นนะ คนไทย เสียชีวิตจากโรคมะเร็งปีละกว่าแสนคนนะครับเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ จะขอเริ่มจาก กราฟ แสดง อัตราการเสียชีวิตจำแนกตามสาเหตุที่สำคัญต่อประชากรแสนคน ของประเทศไทยอันนี้เขาเปรียบเทียบระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ที่เอา ปีมาเทียบกันได้นี่คือเขา หารมาต่อประชากรแสนคนนะครับเขาถึงมาเปรียบเทียบกันได้ไม่ใช่ว่าคนมันเกิดมากขึ้นนะมันถึง มียอดเพิ่มขึ้นไม่ใช่นะครับอันนี้เขาหารมาต่อประชากรแสนคนนะครับ จะดู จากกราฟนะฮะซ้ายมือแรกเลยเนี่ยก็เป็นมะเร็งทุกชนิด นะอัตราส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี่คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ คนต่อแสนคนนะครับ รองลงมาก็ได้แก่โรคหลอดเลือดในสมอง อันดับสามก็เป็นเกี่ยวกับ การตายจากปอดอักเสบนะฮะ อันที่สี่ก็เป็น โรคหัวใจขาดเลือด อันที่ห้านี่ก็เป็น อุบัติเหตุจากการคมนาคมขนส่งทางบกก็คืออุบัติเหตุทางรถยนต์ จากกราฟนี้ ที่จะให้เน้นให้ดูก็คือว่าอะไรครับ คนไทยเสียชีวิตจากมะเร็งเป็นอันดับหนึ่งนะ ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปัจจุบันเนี่ยนะครับตายมากกว่าอุบัติเหตุทางรถยนต์ห้าเท่าแล้วนะครับ ในขณะที่เรารณรงค์กันมากนะฮะเรื่องเมาไม่ขับอะไรเงี้ยแต่ การเสียชีวิตจากมะเร็งนี่ เท่าที่ทราบยังไม่ค่อยมีการรณรงค์เท่าไหร่การรณรงค์นะครับ คราวนี้มาดูตัวเลข ที่เป็นทางการนะครับ อันนี้ได้มาจาก ขององค์การอนามัยโลกนะฮะมาทำวิจัยไว้ เก็บตัวเลข เกี่ยวกับ โรคมะเร็งอย่างเดียวเลยฮะอันนี้เน้นโรคมะเร็ง จากข้อมูลดิบนะข้อมูลดิบเราประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยพบว่ามีจำนวนผู้ป่วยมะเร็งรายใหม่นะฮะที่เกิดขึ้นใหม่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบหก ราย แล้วก็เสียชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากโรคมะเร็งเนี่ยนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ราย อันนี้มาดูเมื่อปีที่แล้วนะฮะปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่ามีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นรายใหม่นะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหก พันสามร้อย เอ่อ หกร้อยสามสิบหก ราย และเสียชีวิต หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบหก ราย เห็นว่าอัตราการเสียชีวิตของคนไทยจากมะเร็งนี่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ ในขณะที่ ปีที่แล้วเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเรามีประชากร ทั้งประเทศเลยนะ ก็คือ หกสิบเก้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด คนนะครับ อันนี้มาดู เมื่อปีปีที่แล้วนะ สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นะครับ ดูช่อง ช่องหลังสุดเลยครับ ช่องหลังสุดเป็นเดทก็คืออัตราการตายนะ จะชี้ให้ดูว่าจำนวน ผู้เสียชีวิต อันดับหนึ่งก็ได้แก่มะเร็งตับนะรองมาก็เป็น มะเร็งปอดนะฮะ แล้วก็เป็นมะเร็งเต้านม แล้วต่อไปก็เป็นมะเร็งลำไส้นะ ห้าอันดับแรกนี่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของผู้เสียชีวิตเป็นมะเร็งอยู่ห้าอย่างนี้นะครับ ส่วน ตารางทางด้านซ้ายมือนะครับ มาดูคอลัมน์ล่าสุดก็คือที่บอกว่า พบใหม่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น หกร้อยสามสิบหก คนนะครับ คราวนี้มาถึงจุดที่ว่า ก็จะเจอคนที่บอกเออเกิดมาทุกคนต้องตาย อันนี้มันก็เรื่องจริงนะเกิดมาทุกคนต้องตายแต่ว่า ไอ้การตายจากโรค มะเร็งนี่มันมันทรมานมากนะคุณมีเงิน เรียกว่าง่ายๆว่ายี่สิบล้านคุณก็เอาไม่อยู่มันตายนะครับแล้วก็มันค่อยๆตายมัน เคยเคยเคยเป็นข้อถกเถียงกันนะว่าตายจากอุบัติเหตุกับตายจากมะเร็งอันไหนที่มัน มีความทุกข์มากกว่ากัน นะ เพราะว่าอุบัติเหตุนี่ตายเลยฮะ อาจจะ จบที่ตรงนั้นแต่มะเร็งนี่มันต้องเสียค่าใช้จ่ายแล้วก็เดือดร้อนทั้งครอบครัวเลยนะครับ อันนี้ อันนั้นเป็น เอาคำเป็น ผลลัพธ์ แต่อันหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยแล้วก็คน โดยเฉพาะคนไทยเนี่ยความสำคัญน้อยมากก็คือสาเหตุของการเป็นมะเร็ง มันมีงานวิจัยที่ออกสรุปออกมาแล้วนะครับว่าปัจจัยสำคัญของการเป็นมะเร็งเนี่ยมาจากการบริโภคเป็นหลักเลยนะครับ แน่นอนมะเร็งอาจจะมาจากหลายสาเหตุแต่หลักใหญ่ๆเนี่ยมาจากการบริโภคครับ ตัว ที่เราอาจจะเคยได้ยินมานานแล้วก็คือเรื่องสารก่อมะเร็งที่ชื่อว่าอะฟลาท็อกซิน ส่วนอีกตัวนึงก็คือโอคาท็อกซิน เอ ซึ่งไอตัวนี้เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยเราพบ ปนเปื้อนในอาหารอาหารแห้ง นะอาหารแห้งอย่างเช่นถั่วลิสงพริกป่นพริกไทย ของแห้งทั้งหมดนะครับ ส่วน อีกอันหนึ่งที่ หลายคนไม่เคยทราบคือผลไม้แห้งเนี่ยก็จะปนเปื้อน สารก่อมะเร็ง โอคลาท็อกซินเอ แล้วก็อีกตัวหนึ่งหลายคนอาจจะแปลกใจแล้วก็คือเรื่องกาแฟนะครับ กาแฟนี่ปนเปื้อนโอคลาท็อกซินเอจำนวนมากนะครับ อันนี้ไอ้แม้ว่าสารโอคลาท็อกซินเอปนเปื้อนใน กาแฟปริมาณ ไม่เยอะมันเป็นหน่วยเป็น ไมโครกรัมต่อกิโลเนี่ยแต่มี ผลกับการก่อมะเร็งในมนุษย์เพราะว่ามันมี half life half life ก็คืออะไรครับก็คือปริมาณของสาร โอคลาท็อกซินเอที่มันอยู่ในกระแสเลือดเนี่ย มันจะค่อยๆลดลงนะฮะลดลงใช้เวลานานถึง สามสิบห้าจุดห้า วันที่จะลดลงไปแค่ครึ่งหนึ่งของปริมาณที่อยู่ในกระแสเลือด แต่คราวนี้ไอ้กาแฟเนี่ย ที่น่ากลัวเพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าเราดื่มทุกวันนะ มันยังไม่ทันลดลงมาเลยมันก็เติมเข้าไปเติมเข้าไปก็เลยทำให้เกิดการสะสมแล้วก็ ในสุดก็เป็นมะเร็งนะครับ อันนี้มาดู โลกความเป็นจริงนะ ซึ่งอันนี้ก็ เอามาจากซ้ายมือนะเป็น Exposure Assessment of Aflatoxin in Thai Peanut Consumption อันนี้เป็นงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทำเมื่อปี สองศูนย์ สองศูนย์หนึ่งหก นะครับ พบว่าจากตัวอย่างถั่วลิสง หกสิบ ตัวอย่าง จากตลาดค้าส่งและตลาดค้าปลีกในกรุงเทพ พบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ของถั่วลิสงคั่วบดเนี่ยปนเปื้อนสารอะฟลาท็อกซิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของถั่วลิสงดิบ คือถ้าถั่วลิสงดิบนี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังโอเค ยังยังปลอด แต่ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปนเปื้อนสารอะฟลาท็อกซินในระดับสูงนะ สามร้อยหกสิบสอง ไมโครกรัมต่อกิโล อันนี้หมายถึงว่าค่าสูงสุดเขาแต่ค่าเฉลี่ยทั้งหมดเนี่ยใน หกสิบ ตัวอย่างเนี่ยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบแปด ไมโครกรัมต่อ กิโล ในขณะที่มาตรฐานเนี่ยที่ยอมรับได้ก็คือ ยี่สิบ ไมโครกรัมต่อกิโลนะครับ ส่วนขวามือ ขวามือนี่ก็เป็น paper ที่ทำในประเทศไทยนะจาก ภาคเหนือแล้วก็ ภาคใต้ซึ่งมีกาแฟที่เรียกเลยว่าภาคเหนือก็เป็นกาแฟอาราบิก้า ภาคใต้ก็เป็นโรบัสต้านะครับ นี่เขาไปสุ่มเก็บตัวอย่าง หกสิบสี่ ตัวอย่าง พบว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ ตัวอย่างที่เอามาทดสอบนี่พบปนเปื้อนสาร ก่อมะเร็งที่ชื่อโอคลาท็อกซินเอในระดับ ศูนย์ จุดหก ถึง ห้าจุดห้า ไมโครกรัมต่อกิโล อันนี้เป็นกาแฟอาราบิก้า ส่วนกาแฟโรบัสต้าที่ที่ปลูกในภาคใต้เยอะนี่พบปนเปื้อนมากกว่าก็คืออยู่ ระหว่าง หนึ่งถึงยี่สิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อกิโลกรัมนะครับ คราวนี้ ถามว่าประเทศไทย มีการคุ้มครองผู้บริโภคไหมก็มีนะครับ ออกเป็นกฎหมายเลยนะ เป็นข้อกำหนดมาตรฐานสินค้าสำหรับ อันนี้ถั่วลิสงเลยนะครับ เป็นมาตรฐานบังคับนะครับแล้วก็มีโทษปรับนะครับเป็นอาญาเนี่ย ในในกฎกระทรวงเขาเนี่ย ที่เป็น สินค้าเกษตรบังคับนะถ้าบังคับ ก็คือมีโทษนะ ถ้าหากว่าเราจะมีสมมติว่าเรามีถั่วลิสงจะเป็นจำหน่ายเนี่ยแล้วก็เข้าไปตรวจพบเจอเนี่ยมีโทษระวางเลยนะจำคุกไม่เกินสามปีแล้วปรับไม่เกิน สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ แต่น่าเสียดายที่ว่าประเทศไทย ไม่สามารถที่จะเอากฎหมาย มาใช้บังคับได้จริงนะฮะ ก็ผลลัพธ์มันก็ไปตกอยู่ที่ ผู้บริโภคครับ ก็ทำไงได้ครับ อันนี้ มาถึง ข้อสรุปที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะมันเป็น ปัญหาเป็นโจทย์นะ อันนี้ ไอ การแก้ปัญหามันต้องแก้ที่ต้นเหตุนะมันก็ต้องไปทำที่ ผลิตภัณฑ์การเกษตรหรืออาหารทั้งหมดเนี่ยให้มันปลอดสารก่อมะเร็งนะครับ อันนี้อันนี้เนื่องจากว่าการบรรยายไม่ใช่เวลานานก็เลยแยกเป็น part ที่อยู่อันนี้แบ่งไว้เป็นบนใน YouTube นะเกี่ยวกับ เทคโนโลยีในการที่ทำให้อาหารปลอด สารก่อมะเร็งคือเป็นอาหารปลอดภัยนะพูดง่ายๆอันนี้ก็ ผู้บรรยายจะขอทิ้งไว้แล้วก็ท่าน ผู้ที่สนใจก็สามารถไปดูได้นะบน YouTube นะครับ